เดินมาดูน้ำที่เขา เดินไปเดินมาแล้วก็มาเจอว่านตัวหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่ามันเป็นว่านเขาควายใหญ่หรือว่าว่านช้างผสมโขงที่เขาเรียกว่าพญาเตียครัวใบมันเป็นอย่างนี้นะท่านที่ชำนาญในเรื่องของว่านเขาควายใหญ่แล้วก็ว่านช้างผสมโขง ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ หัวใหญ่มาก หัวเป็นสีม่วง ใบกำลังจะโรยลาละแล้วก็กำลังจะออกดอก ออกดอกตรงข้างๆนี่อีกตัวหัวใหญ่มากไม่ทราบว่าเป็นว่านเขาควายใหญ่หรือว่าว่านช้างผสมโขงหัวสีม่วงเป็นกำลังจะเป็นจะกำลังจะออกดอก ลักษณะใบแยกไม่ออกจริงๆนะท่านที่มีความชำนาญช้างผสมโขงหรือเขาควายใหญ่ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับหัวสีสีม่วงให้ดูใบอีกครั้งหนึ่งนี่ด้านหลังด้านหน้าเดี๋ยววันหลังจะมาขุดให้ดู ตอนนี้เอาไว้ให้เขาเป็นดอกก่อนเขาควายใหญ่หรือช้างผสมโขงช่วยบอกด้วยนะครับมากับน้องหมา